ก่อนรับชมคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานด้วยนะคะ เรื่องราวที่จะนำมาเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวการเดินป่าของพรานผู้มากประสบการณ์ผู้หนึ่ง แกมีชื่อว่าพรานเข้ม ปัจจุบันพรานเข้มอายุอานามราวๆ 97 ปีเศษๆ ย้อนกลับไปเมื่อพรานเข้มอายุ 58 ปี พรานเข้มกับเพื่อนพรานด้วยกันอีก 5 คน พวกท่านได้ท่องป่าลึกลับที่ขึ้นชื่อในเรื่องความลี้ลับและอาถรรพ์ นั่นคือป่าดงพญาไฟ พรานเข้มเล่าว่า พอเดินเข้าไปลึกๆแล้ว จะพบเจอเรื่องราวอาถรรพ์มากมาย จนพวกเขาเกือบเอาชีวิตไปทิ้ง มีทั้งเสือสมิง ไข้ป่า และอะไรเยอะแยะไปหมด และเพื่อนร่วมเดินทาง 5-6 คนที่ไปนั้น ต้องมีวิชาอาคมกันทุกคน ฟังดูคล้ายจะเกินจริงไปนิด แต่พรานเข้มก็ยืนยันเสียงแข็ง
ข้าไม่เคยโกหก ว่าสิ่งต่างๆที่ข้าพูดน่ะมันคือความจริง และข้าจะตายวันตายพรุ่งอยู่เดี๋ยวนี้ จะไปโกหกให้มันได้อะไรวะ ดงพญาไฟคือป่าที่ซ่อนอะไรไว้มากมาย อย่าได้เข้าไปเด็ดขาด หากไม่มีวิชาติดตัว
พรานเฒ่ายิ่งพูดยิ่งน้ำเสียงหนักแน่นจริงจัง
ข้าเองเป็นพรานแก่ใกล้ฝั่ง ผู้เหลือรอดจากดงพญาไฟเมื่อ 40 ปีก่อน ใครๆก็ว่าดงนั่นน่ะไม่มีอะไร พื้นที่ที่พวกเขาเรียกว่าสำรวจน่ะ มันก็แค่เปลือกตื้นๆ มันไม่ใช่ดงของจริง
เสียงแหบพร่าของชายชราในเงาไฟโหมไหวเบาๆ ว่าแล้ว พรานเข้มก็หยิบกล่องเหล็กบุผ้าพื้นเล็กๆ เปิดให้ดูตะกรุดสามดอก คำหมากแห้งสีดำ และเศษแผ่นผ้ายันต์เก่าๆ
ของนี่แหละที่ช่วยชีวิตข้าให้รอดจากเงามืดในป่า ข้าไม่เคยลืมสิ่งที่ตาได้เห็น หูได้ยิน แม้นเวลาจะผ่านมาหลายสิบปี
สายตาของพรานเข้มเหม่อมองไปอย่างไร้จุดหมาย แต่ในความทรงจำที่ฝังลึกอยู่นั้น มันค่อยๆผุดขึ้นมา เมื่อเอ่ยชื่อดงพญาไฟนี้ มันคือป่าดงดิบที่ทึบหนาตั้งอยู่บริเวณทิวเขาพนมดงรัก มีสัตว์มากมาย เช่นเสือ กระทิง ช้าง และชุกชุมไปด้วยไข้มาลาเรีย ไม่มีถนนหนทางตัดผ่านดังเช่นปัจจุบัน การเดินทางไปมาระหว่างกรุงเทพมหานครกับภาคอีสานจึงยากลำบาก หลายคนต้องเสียชีวิตด้วยไข้ป่าหรือสัตว์ป่า จนไม่มีใครกล้าข้ามเขตแดนนี้ ผู้คนจึงตั้งชื่อให้พื้นป่าแห่งนี้ว่าดงพญาไฟ การเดินข้ามไปมาในป่าดงพญาไฟนี้ ไปได้แต่โดยเดินเท้า จะใช้ล้อเกวียนหาได้ไม่ ด้วยทางเดินต้องตามสันเขาบ้าง ตามไหล่เขาบ้าง คนเดินตามปกตินั้นต้องค้างคืนในป่านี้ถึง2 คืนจึงจะพ้น พลานเข้มกับกลุ่มเพื่อนด้วยกันจะเดินเข้าไปในเขตป่าที่ถูกขนานนามว่าไม่มีวันกลับออกมา และครั้งนี้เป็นการพิสูจน์ความสามารถของแต่ละคนโดยไม่มีจุดมุ่งหมายสำคัญใดๆ
พวกเรานี่ถ้าจะบ้าไปแล้ว อยู่ดีไม่ว่าดีจะเข้าไปลองของซะเอง
เสียงหนึ่งในทีมพลานเอ่ยขึ้น
ถ้าเกิดเอาชีวิตไปทิ้งในนั้นล่ะ จะว่าอย่างไรเรา
พรานเข้มสวนขึ้น
ก็เกิดมาได้ชื่อว่าพรานทั้งที ที่ไหนที่เขาว่าแน่ๆก็ต้องไปดูให้รู้กันไปเลยสิวะ
พรานหนุ่มเลือดร้อนเอ่ยขึ้น เสียงสนทนาในกลุ่มชายฉกรรจ์ดังขึ้นอย่างไม่แยแสว่าจะมีสิ่งใดมาได้ยิน ท่ามกลางป่าดิบ พวกเขาเริ่มก่อไฟและขัดห้างทำที่พักในคืนนี้ พอแสงสุดท้ายของวันเริ่มอ่อนแรง เงาไม้ทอดยาวราวกับมือของบางสิ่งที่ค่อยๆเอื้อมมาจากใจกลางป่า กลุ่มพรานหยุดฝีเท้าใต้ต้นตะแบกใหญ่ ต้นไม้สูงตระหง่านที่มีกิ่งแผ่กว้างออกพอให้หลบเงาได้ชั่วคราว ในค่ำคืนนี้
คืนนี้คัดห้างตรงนี้แหละ ต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านเป็นวงกว้าง ใต้ต้นไม่มีร่องรอยสัตว์ใหญ่เดินผ่าน
พรานเข้มเอ่ยเบาๆ พลางใช้ปลายพร้าชี้ไปยังขอนไม้แห้งกับเถาวัลย์ที่เลื้อยพาดผ่านโคนต้น พวกเขาแยกย้ายกันไปหาไม้ เลือกเอาไม้เนื้อแข็งที่แห้งแต่ยังไม่ผุ ไม้บางท่อนต้องปีนขึ้นไปตัดจากต้นไม้สูง อีกหลายท่อนเป็นกิ่งไม้ที่ล้มและยังพอใช้ได้ พอได้ไม้ครบก็นำมาขัดเรียงกันบนขาคบสูงราว3 เมตร ซุงเขาไว้เป็นดี
พรานเข้มกล่าว พลางใช้เถาวัลย์หวายดงและเถาวัลย์เขากวางที่ทั้งเหนียวและยืดหยุ่นมามัดขัดไม้ให้เข้ากันทีละเส้น
มัดแบบนี้ไอ้พวกผีโป่งค่างมันถึงปีนขึ้นมาไม่ทัน
พรานเปลวหัวเราะแห้งในขณะที่มือกำลังมัดเถาวัลย์เข้ากับท่อนไม้ ห้างที่สร้างเสร็จไม่ได้ใหญ่นักแต่เน้นสูง ขนาดของห้างพอให้คน5 คนเอนหลังนอนได้แบบไม่เบียดกัน พื้นห้างเป็นไม้เรียงแน่น มัดด้วยเถาวัลย์กันกระดก ด้านบนมีกิ่งไม้ถูกขัดเป็นหลังคาชั่วคราว มุงด้วยใบไม้หนาทึบกันน้ำค้าง ทางขึ้นมีเพียงบันไดไม้ไผ่พาดชั่วคราว และถูกดึงขึ้นทุกครั้งก่อนหลับตานอน
นอนบนห้างแบบนี้นะไอ้พวกผีโป่งค่างมันคงตามขึ้นมาดูดหัวแม่เท้าไม่ได้หรอก
<laughs> เมื่อห้างขัดเสร็จทุกคนก็รีบขึ้นบนห้างหลังทำธุระส่วนตัวเสร็จ ส่วนพรานเข้มกำลังก่อไฟจากเศษกิ่งไม้แห้งไว้เป็นแสงขับไล่สัตว์ทั้งหลายไม่ให้เข้าใกล้ เสร็จแล้วเขาก็รีบปีนขึ้นไปบนห้างทันที แสงจากกองไฟเล็กๆใต้ต้นตะแบกยังลุกไหวอยู่บ้างพอให้ไออุ่น พวกพรานทั้ง6 คนบนห้างรู้สึกปลอดภัยเล็กน้อยจากความหนาวและสิ่งที่มองไม่เห็น ทุกคนต่างนิ่งเงียบห่มผ้าใบขาดๆหรือเสื้อนอกตัวเก่า เสียงจิ้งหรีดเริ่มเงียบลงเมื่อเวลาล่วงเข้ายามสาม เสียงป่ารอบด้านนิ่งราวกับใครกำลังเงี่ยหูฟังพวกเขาอยู่ ท่ามกลางความเงียบเสียงหนึ่งจึงดังขึ้น เสียงของพรานยอด คนที่อาวุโสน้อยที่สุดในกลุ่ม แต่เคยเข้าป่าดงลึกมาหลายครา
ป่านี้นอกจากของลี้ลับที่พวกเราพูดกันแล้ว ข้าว่าที่น่ากลัวกว่าทั้งหมดมันก็คือไข่ป่า
คำพูดของเขาทำให้ทุกคนหันมามองเงียบๆ ไม่มีใครหัวเราะเยาะ ไม่มีใครขัด เพราะทุกคนต่างเคยเห็นหรือไม่ก็เสี่ยงเจอมาแล้ว พรานยอดพูดต่อ
ไอ้ไข่ที่ขึ้นเอาตอนกลางคืน ตัวร้อนจีหนาวจนตัวสั่น กัดฟันจนฟันแทบหัก กินยาก็ไม่ยุบ พวกหมู่บ้านป่าเรียกมันว่าไข่ผีป่า เพราะไม่มีหมอคนไหนรักษามันได้ทัน บางคนขึ้นไข้แล้วก็เพ้อหัวเราะอยู่คนเดียว บางคนเดินหายเข้าไปในป่า สุดท้ายมีคนไปเจอร่างแห้งเกลี้ยงอยู่ใต้เถาวัลย์
พรานเข้มที่นั่งเงียบอยู่นาน สูบยาเส้นใบมวลใบตองอย่างใจเย็น ดวงตาลึกโหลที่ผ่านศึกมานับไม่ถ้วนมองพรานยอดอย่างเงียบ
พรานเข้มเอ่ยขึ้นช้าๆ
ไข้ป่าน่ะ มันเลือกคนใจอ่อน ป่าไม่ชอบคนที่ใจตกตอนกลางคืน จงจำไว้ พวกเอ็งต้องมีไฟในอกให้มากกว่าไฟในกอง ถ้าใจมันดับก่อน เชื้ออะไรมันก็ลุกขึ้นมาได้ทั้งนั้นแหละ
พรานแหลมเอ่ยเบาๆระหว่างเข้ายาม
ว่าแต่ว่าคืนนี้ มันเงียบแปลกๆว่ะ มันเสียงนกกลางคืนก็ไม่กล้าร้อง
พรานเปลวตอบพึมพำ
พวกมันนะอาจได้กลิ่นของบางอย่างแล้วก็ได้
ในขณะที่พวกพรานกำลังคุยกันถึงสิ่งแปลกประหลาดอยู่นั้น ท่ามกลางเสียงใบไม้ไหวเบาๆ จู่ๆก็มีเสียงแว่วเบาๆดังมาจากเบื้องล่าง เสียงบางอย่างคล้ายเสียงเท้าเปล่าเหยียบพื้นดิน แต่แปลกคือมันดังทีละจังหวะ ไม่ใช่เดินสองขาเหมือนเสียงเดินปกติ แต่มันคล้ายใครบางคนกระโดดด้วยขาเดียว พรานยอดชะงัก เขาก้มลงลอดช่องไม้ของห้าง ใต้แสงจันทร์สลัวสลัวและแสงคบเพลิงที่ส่องลงพื้น พวกเขาเห็นเงาสีดำคล้ำ สูงราวเท่าๆกับมนุษย์ชายคนหนึ่ง ในตามันสีแดงฉานและสะท้อนแสงไฟขึ้นมา มันมีขาข้างเดียว หรือขาอีกข้างหายไป ไม่เคยมีมาตั้งแต่ต้น มันกระโดดทีละจังหวะ เสียงดังตุบ ตุบ อย่างสม่ำเสมอ แผ่นหลังโก่ง คอยื่นยาวเล็กน้อย ฟันของมันแหลมคม เห็นชัดแม้ยามฟันยิ้มเยาะขึ้นมา พรานคำเสียงสะอื้นในคอ
ผีตีนเดียวจริงๆด้วย
เจ้าสิ่งนั้นกระโดดวนไปรอบห้าง มันหยุดทุกครั้งที่เสียงพรานคนใดเคลื่อนไหว แล้วหันหน้าขึ้นมามองด้วยนัยน์ตาแดงสว่าง พรานแหลมเผลอขยับไม้หล่นจากมือ กิ่งเล็กนั้นหล่นกระทบพื้นดินดังตุบ มันหยุดนิ่งแล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาอย่างช้าๆ สบตาพรานแหลมเข้าอย่างจัง พรานแหลมเสียงหลุดออกมา
พระคุ้มครองกูทีเถอะ
พรานเข้มเสียงเฉียบ
ห้ามพูด
ทันใดนั้น ผีตีนเดียวปล่อยเสียงกรีดร้องแหลมราวกับเสียงนกแสก มันกระโจนหายเข้าไปในพงไม้ทันที กลุ่มพรานทั้งหมดพากันเลี้ยวมองตาอย่างแปลกประหลาดกับสิ่งที่ได้พบ คืนนี้จึงกลายเป็นคืนที่เงียบงัน แต่เสียงหัวใจเต้นดังจนแทบจะทะลุหน้าอกออกมา ไม่มีใครหลับสนิท ไม่มีเสียงใดดังนอกจากเสียงไม้ลั่นเบาๆ และลมหายใจที่กดทับเอาไว้ พรานเข้มเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่น
ฟังให้ดี คืนนี้ พวกเอ็งต้องผลัดกันเฝ้ายาม อย่าเผลอหลับกันไปหมด ก็เห็นแล้วใช่ไหม สิ่งนั้นน่ะมันมีจริง ว่ากันว่าผีโป่งค่างหรือผีตีนเดียว ปกติมันจะออกล่าเป็นฝูง แต่ที่เห็นมันมาแค่ตัวเดียว แสดงว่ามันมาดูลาดเลา อย่าได้ไว้ใจเด็ดขาด ตะกรุดเขี้ยวเสือที่ให้ไว้ก่อนเข้าป่าแขวนไว้กับคอ อย่าปลดออกแม้แต่ลมหายใจเดียว
พรานแต่ละคนค่อยๆล้วงตะกรุดที่ห้อยอยู่คอของตนขึ้นมาทันที ตะกรุดนี้ทำจากเขี้ยวเสือเฒ่า ที่พรานเข้มได้มาจากศพเสือสมิงเมื่อหลายสิบปีก่อน มันถูกปลุกเสกด้วยบทอาคมเก่าแก่จากหลวงปู่ดงดำ ฤาษีที่เคยเร้นกายในภูผา บางคนในหมู่บ้านว่าของพรรค์นี้ไว้กันผี แต่ในดงพญาไฟนั้น มันอาจต้องไว้กันของที่ร้ายกว่า คืนนั้นพวกเขาแบ่งเวรยามเป็นสามผลัด สลับสับเปลี่ยนกันจนถึงเช้า รุ่งเช้า แสงแดดสีทองพาดผ่านปลายไม้ เสียงนกบินผ่านเจื้อยแจ้วจากรังนอน พร้อมกับเสียงกระรอกดงกระโดดไต่ตามต้นไม้ กลุ่มพรานเริ่มขยับตัวลงจากห้าง พรานยอดถึงกับชะโงกหน้าเลี้ยวซ้ายแลขวาให้มั่นใจว่าสิ่งที่เห็น ท่ามกลางแสงแรก กลุ่มพรานทยอยขยับตัวลงจากห้างอย่างเงียบเชียบ ไม่มีใครพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน แต่สายตาทุกคู่ต่างบอกกันว่าพวกเราเห็นเหมือนกัน พรานเปลวยืดแขนหาวเบาๆ พลางคว้าเอาพร้า
เมื่อคืนนี้เกือบเจอดีเข้าแล้วไหมล่ะ ถ้าเผลอส่งเสียงสักแอะนะ ข้าว่าได้ลอยตามมันไปแน่ละ
พวกเขาเดินเรียงแถวเล็กๆ ฝ่าพงไม้ไปตามทางชัน หวังจะหาลำธารเล็กๆ เพื่อล้างหน้าล้างตา เสียงรองเท้าย่างเหยียบใบไม้แห้งกรอบดังเบาๆ กลิ่นความชื้นของใบไม้หมักและน้ำค้างยามเช้ายังอวลอยู่ในอากาศ พรานคำพูดเสียงต่ำขณะเดินแทรกพงเฟิร์น
ที่ลึกกว่านี้นะเคยมีคนเข้าไปแล้วไม่กลับมา มีพวกขุดหาของเก่าหายทั้งแถว บางทีของที่เราคิดว่าเป็นของเก่า มันอาจไม่อยากให้ใครไปแตะ
พรานยอดพึมพำเบาๆ ขณะมองเงาต้นไม้
ข้าเชื่อแล้วละว่าป่านี้นะมันไม่ใช่แค่ป่า
ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงลำธารสายเล็ก น้ำใสเย็นจัดไหลผ่านโขดหิน แม้พระอาทิตย์จะค่อยๆลอยสูงขึ้นกลางฟ้า แต่ในป่าลึกแห่งนี้ แสงสว่างกลับเป็นเพียงเส้นริ้วเล็ก ที่ลอดผ่านปลายไม้หนาแน่น ต้นไม้สูงเสียดฟ้าแต่ละต้นเหมือนเสากระโดงของวังเงามืด ใบไม้ไหวแผ่วตามลม ทว่ากลับไม่มีใครรู้สึกถึงสายลมเลยสักนิด พรานอินเล่าในภายหลัง
แม้จะเป็นกลางวัน แต่ข้าไม่แน่ใจว่าดวงตะวันเนี่ยยังอยู่กับพวกเราไหม มันมืดราวกับป่ายังไม่รู้ว่าเช้าแล้ว
พวกเขาเดินเลียบไปตามแนวสันเขา สันเขาที่แคบพอให้เดินได้เพียงคนเดียว สองฝั่งเป็นทางลาดชันสูง หนึ่งด้านคือผา อีกด้านคือเหว ที่ลึกจนไม่มีใครอยากตกลงไปลองดู พรานเข้มเดินนำหน้า มือจับปลายพร้าแน่น คนถัดไปคือพรานอิน ตามด้วยพรานแหลม พรานยอด พรานคำ และปิดท้ายด้วยพรานเปลว ทางเดินยิ่งลึกยิ่งแคบและชัน รากไม้พันกันแน่น ชอนไชพื้นราวกับงูหลับ บางช่วงต้องเอี้ยวตัวหลบไม้ที่ยื่นออกมา พรานเปลวพึมพำพลางปาดเหงื่อ
นี่แหละสาเหตุที่ไม่มีใครใช้เกวียนเข้ามาในดงนี้ ต่อให้เอาเกวียนเทพเจ้ามาก็ไม่รอด ทางทั้งแคบทั้งชัน ทั้งซ่อนอะไรไว้ใต้เงาไม้เต็มไปหมด
พรานคำพูดเบาๆ ขณะมองยอดไม้
พวกที่ขุดสมบัติในป่านี่ ถ้าไม่แบกเป้มาก็คงไม่รอดหรอก ทางพวกนี้มันเหมือนมีชีวิต คดไปเคี้ยวมาไม่มีทิศไม่มีแดน
พวกเขาเดินฝ่าป่ารกทึบต่อไปอีกพักใหญ่ เหงื่อไหลหลังชื้น เสื้อผ้ากลายเป็นเศษผ้าชุ่มน้ำ กลิ่นดินชื้นปนกับกลิ่นมอสและเปลือกไม้หมัก ทุกฝีก้าวเหมือนถูกกลืนลงไปในท้องไพร และเมื่อเวลาเที่ยงวันมาถึง พวกเขาเริ่มได้กลิ่นบางอย่างลอยมาในลม กลิ่นหอมฝาดคล้ายกลิ่นดินโป่งผสมกับกลิ่นผลป่าหมัก พรานเข้มหยุดเดินทันที เขายกมือขึ้นนิ่งๆ แล้วเอานิ้วจิ้มจมูกตัวเอง ก่อนชี้ไปทางพงไม้ด้านหน้า พรานเข้มพูดเบาๆแต่เด็ดขาด
กลิ่นโป่ง เตรียมตัวให้ดี อะไรที่มันมากินโป่งนี่ มันไม่ใช่แค่เก้งกวางอย่างเดียวหรอกนะ
ทุกคนหยุดยืนอย่างพร้อมเพรียง ฝีเท้าชะลอลง มือจับมีดจับปืน กลายเป็นกองพรานที่เตรียมตัวทุกขณะ ในเงาไม้เบื้องหน้าอาจมีบางสิ่งที่กำลังรออยู่ และพวกเขากำลังจะเดินเข้าไปในเขตแดนของมัน และสิ่งที่พรานเข้มคาดการไว้ก็ไม่มีผิด เบื้องหน้าคือแอ่งดินโป่ง เนินโล่งกลางป่า ถูกฝนกัดกร่อนจนกลายเป็นพื้นดินเปลือย สีแดงชาน กลิ่นดินโป่งชื้นคลุ้งผสมกลิ่นสาบสัตว์จางๆ รอบแอ่งมีร่องรอยให้เห็นชัดว่ามีสัตว์ป่าหลายชนิดมากิน รอยเท้าเก้ง กวาง หมูป่า ช้าง กระจายให้เห็นไปทั่ว แต่ท่ามกลางรอยเท้าธรรมดานั้น มีรอยเท้าหนึ่งที่ทำให้ทุกคนต้องชะงัก
เฮ้ย ดูนี่สิวะ
พรานยอดพูดเสียงแผ่ว นิ้วชี้ไปที่พื้น ตรงริมโป่งใกล้โคนต้นไม้ใหญ่ มีรอยเท้าเท้าหนึ่ง คล้ายเท้าคนฝังลึกลงไปในดินแดง ชัดเจนเหมือนเพิ่งเหยียบไปหมาดๆ รอยนั้นเป็นรอยเท้าเปล่า นิ้วเรียงครบ แต่มันมีเพียงข้างเดียว ไม่มีรอยอีกข้าง ไม่มีคู่ ไม่มีการก้าวต่อ ไม่ว่าจะมองยังไง มันก็เป็นรอยตีนเดียว พรานแหลมพูดเบาๆ เหมือนลมรั่ว
นี่มันผีตีนเดียว หรือผีกองกอยกันวะ
พรานเข้มไม่ตอบ เขาคุกเข่าลง เอานิ้วโป้งจิ้มขอบรอย แล้วแตะเบาๆ หน้าผากขมวดแน่น ดวงตาหรี่ลง
ไม่ใช่ของคน แต่มันก็ไม่ใช่ของสัตว์ สงสัยจะเป็นตัวที่เราเห็นเมื่อคืนก่อนนั่นแน่ๆ
พวกพรานเริ่มเงียบ เสียงป่ากลับมาแน่นิ่งอีกครั้ง เหมือนเงาไม้กำลังมองพวกเขาอยู่เงียบๆ